ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับผมเฮียจอร์จในช่องเฮียจอร์จหวานเจี๊ยบ วี สาม นะครับ ก่อนเพื่อรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามช่องไว้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วผมมีกลุ่มพูดคุยนะเพื่อนนะกลุ่ม Lucky Time นะครับ เป็นกลุ่มที่เพื่อนจะเข้าไปคุยครับแชร์แลกเปลี่ยนเทคนิคแนวทางกันนะครับผมเกมไหนที่เล่นง่ายแจกแตกดีนะครับช่วงเวลาไหนที่เพื่อนเล่นแล้วแตกนะก็บอกกันในนั้นนะครับหรือว่าใครโดนเกมไหนมาก็มาคอยเตือนกันประมาณนี้นะครับกลุ่มพูดคุยเราเข้าฟรีใครอยากเข้ากลุ่มพูดคุยเล่นนะเว็บเดียวกันใต้คอมเมนต์อะไรที่ปักหมุดไว้ให้นะครับคอมเมนต์แรก วันนี้ผมจัด Fortune Mouse หนูโชคลาภนะผมเอาทุนมาที่ห้าหมื่น ก็ผมจะมาเล่นวันนี้นะก็คือเล่นสอง bet สองพันห้ากับห้าพันนะ bet ลองสูงสุดกับ bet สูงสุดนะครับ ผมจะลองเล่นที่ bet ละสามสิบหมุนมา รอรอดูที่สองพันห้าก่อนนะไม่เปิดเทอร์โบนะครับเพื่อนครับรอดูกันว่ามันจะแตกไหมโอ้โหตัวอักษรจีนเกมนี้เป็นเกมที่แตก แล้วแบบแตกโหดมากนะสำหรับผมอะ คือถ้าหนูโดดมาทีนะตอนแบบแบบสูงๆนี่รู้เรื่องครับเพื่อนครับแตกทีแตกเป็นแสนนะ ถ้าเล่น bet สูงแบบผมนะครับแต่แบบว่าไม่แนะนำนะเพื่อนนะมันเจ็บถ้าเวลาโดนก็เจ็บ ต้องใช้ทุนมาเยอะเอ้ยโดดโอ้ยเพื่อนไม่โดดนะ นี่ตรงนี้หมื่นห้ามากำไรแล้วแป๊บเดียวความจริงเลิกได้เลยนะ ได้มาหมื่นหนึ่งแล้วครับกำไร อันนี้ผมจะเล่นให้ดู ดูกันว่าหนูมันจะโดดไหมเป็นสองพันห้าเพื่อน สามสิบหมุน อุ้ยแน่นไหมเออมา หมื่นเจ็ด เนี่ยขอถ้ามันมีลายนะเพื่อนนะรู้เรื่องครับ นี่ผมได้กำไรมาหมื่นหมื่นห้าแล้วมา แป๊บเดียวได้กำไรแต่ถ้าเอาตัวสอนจีนมาทีเดียวอาจจะเลิกเลย โอ้นึกว่าจะได้เพื่อนอักษรจีนสีแดง ไอตัวแดงๆนี่ขอเลยแม่ง แน่นแน่นอน แต่หนูต้องใช้ทุนเยอะนะถ้าอยากแตกหนักๆเพราะถ้าเอาทุนน้อยๆส่วนมากผมก็โดนเหมือนกันครับ โอ้สองพันห้านี่โดนไปไม้ห้าพันเลยไหมสามสิบหมุน ขอช็อตเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนรู้เรื่อง อักษรจีนก็ได้ แต่โดดนี่แบบว่า <tsk> ยากครับ อันนี้ผมวัดดวงวัดใจเลยนะ เข้าทีมีเฮเพื่อน แต่ถ้าว่าหมดนี่ก็ซึม แบบนี้ไงโอ้โหโดนครับ โอ้โหโดนเพื่อน เอาไงดีวะ อีกห้าหมื่นไหมวัดใจเอาเพื่อนครับเผื่อแตกหนักโอเคเพื่อนรอแป๊บเดี๋ยวผมเอาทุนเพิ่มก่อนนะครับ เติมอีกแล้วเหรอ
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนครับกลับมามาที่เบ็ดห้าพัน สามสิบหมุนมา ขอเถอะมาเพื่อนมา ขอช็อตเดียวเลยเพื่อนเลิก อุ้ยแม่งว่าวหมดเลย อักษรแดงเอ้ยโดด โอ้ไม่โดดครับอุ้ยแต่ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ห้าหมื่นมาดิ แต่ยังไม่เลิกเพื่อนครับยังยัง อักษรแดงมาแล้วโอเคเลิกเต็มจอ แสนแปดครับเพื่อนครับนี่นี่แหละกำไรที่เรากำลังรอพอครับเลิก โหแสนหกนะตอนแรกเรามาห้าหมื่นแล้วเราเติมมาอีกห้าหมื่นเท่ากับแสนหนึ่งตอนนี้กำไรมาหกหมื่นแปด ลดเบ็ดดีกว่าสองหมื่นห้าโอเคเล่นอีกสามสิบหมุนมาถ้าครบสามสิบหมุนนี้แล้วมันยังไม่มาอีกผมเลิกละ นี่ขออีกมาอันนี้กำไรเอามาเล่นครับ ผมว่ามันปั้นได้อีกนะไอ้หนูอะ โหแต่แม่งกำไรหกหมื่นแล้วไม่เลิกว่ะ ขอโดดสักทีนึงอะ อยากเห็นมันโดดสักทีนึงอะ โอ้ยดูดว่ะเพื่อนมันดูดคืนแล้ว สวย ขอแค่มีลายเพื่อน โดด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 โอ้ไม่โดด โอ้ไอหนูไม่ซิ่งเลยอ่ะมึงมึงมึงยกมึงโชว์มันก็พุ่งเลยเพื่อนมึงโหอะไรมา มึงไม่พุ่งอ่ะเพื่อน โอ้โหหกหมื่นกูไปแล้วบินแล้วไม่ นี่ครับติดโล่ไม่ค่อยเลิกครับเพื่อนครับมันจะโดนแบบ เจ็บเอานะเพื่อนโดนไหมไม่โดน แหม ถ้าเลิกตอนนี้ก็เท่าทุน จะเอากำไรอ่ะมึงมาดิ สามสิบหมุน หมดไปหมดมา ใจถึงครับมา ต้องได้เพื่อน โดดเตอร์ขอร้อง เออ โดดเบ็ดห้าพันอีกแล้วเพื่อนมึงมาดิ มึงมาดิ ตัวไหนเพื่อน อุ้ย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  โอ้โหแม่งนึกว่าได้ถ้าได้นี่รวยเลยเพื่อนตรงนี้เอาเต็มจอ ถุงเงินด้วยแสนห้า พอยังเพื่อนเกือบสองแสนแล้ว พอแล้ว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 พอพอเถอะพอเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรละกำไรเก้าหมื่นเพื่อน โอเคครับผมเลิกครับแสนห้าดอกนี้สวยๆนะฮะเพื่อน นี่เกมหนูแล้วมันแตกนะแตกโหดครับเพื่อนครับขอให้ได้เข้านะครับ แต่มันก็เสี่ยงนะถ้าเราทุนมาเยอะนะ ถ้าแบบว่าอยากแตกเยอะๆแบบทุนมันต้องเยอะมากครับเพื่อนครับ อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ให้เล่นขนาดผมนะ เพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะ โอเคเพื่อนครับใครอยากเข้ากลุ่มพูดคุยนะไว้ไปแลกเปลี่ยนเทคนิคแนวทางพูดคุยกันนะเล่นหน้าเว็บเดียวกันใต้คอมเมนต์นะครับ แอดไลน์มาที่ผมปักหมุดไว้นะ ไปบอกแชร์เทคนิคแนวทางกันนะ เล่นเกมไหนได้อะไรได้ก็บอกกันนะครับเพื่อนครับ โดนเกมไหนก็คอยเตือนกันด้วยนะ คลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ รอบนี้ผมแตกมาเพื่อนครับกำไรมาเก้าหมื่นนะจากที่แบบว่าส่วนมากผมอะได้กำไรจากเกมอื่น ผมก็ไปโดนเนี่ยไอเกมแบบไอแปะอย่างเงี้ยเออเนี่ยผมชอบโดนมันตลอดเลยนะเหมือนแบบได้กำไรแล้วเอาไปให้แปะ แปะมันแข็งครับช่วงนี้แต่ผมชอบเล่นไง ผมแค้นมันครับผมเลยเล่นมันทุกวันเลย โอเคไหมครับผมถ้าใครอยากดูเกมแปะก็ติดตามได้ที่ช่อง วี สอง นะ ช่อง วี หนึ่ง ผมเล่นเกมมาจองเวนะที่ผมเล่นประจำนะครับผม แล้วก็มีช่องนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับเพื่อนครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตาม บ๊ายบาย จุ๊บๆ หวานเจี๊ยบกำไร เก้าหมื่น นะ โอเคเลิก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 